มาอัปเดตปลูกผักหวานไว้หลังบ้านเด้อจ้า อันนี้ก็เริ่มต้นใหญ่แล้ว สูงประมาณหน้าอกคนแล้วเนาะจ้า มันรู้สึกว่าสิมีแมงมากัดนะคะ เราปลูกแบบธรรมชาติมากๆ เลย ต้นนี้ก็สูง ผักหวานหน้าหนาวรู้สึก เขาว่าแตกยอด แต่อันนี้รู้สึกแห้งๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าดินบ่ดีก็ได้เนาะ เพราะอิหยังก็บ่รู้คือกัน ต้นเขาสูงนะคะ แต่ว่าบ่ค่อยแตกกิ่งก้าน หรืออาจเป็นเพราะเราบ่ได้ตัดก็บ่รู้ บางต้นนี่ยังเตี้ยๆ อยู่เลยนะคะ บางต้นนี่สูง สูงไปเมตร เป็นเมตรกว่าแล้ว อันนี้ต้นนี้ยังอยู่แค่บ่ถึงฟุตเลยนี่ นี่ต้นนี้ แต่ว่าบ่ตายเนาะ บ่ตาย มันก็มีทั้งต้นใหญ่และต้นน้อย ต้นนี้คือกันนี่ เหมือนจะใหญ่แต่บ่ใหญ่ แต่มีตั๊กแตนมากินยอดมันค่ะนี่ ก็บ่รู้ว่าสิกำจัดแบบใดเนาะ พวกตั๊กแตน พวกแมง นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ใบเขาจะเขียวๆ แต่ว่าบ่แตกยอด ก็ปลูกแซมๆ กันไว้ในสวนกับต้นไม้ต้นอื่นค่ะ ต้นนี้ก็สูงประมาณเกือบเมตรแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ใบใหญ่เนาะ แต่ว่ามันมีแมง มีแมงมาเจาะใบ ต้นนี้ก็ตอนแรกคิดว่าจะบ่รอดแล้วค่ะ แต่สุดท้ายก็รอด <laughs> ต้นนี้ก็คือกัน บางครั้งก็แห้ง บางครั้งก็แตกใบขึ้นมาอีก อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ประมาณฟุตหนึ่งต้นนี้ ก็มีหลากหลายแบบเนาะ ปลูกพร้อมกัน แต่ว่าความใหญ่ความนั่นมันบ่ท่อกันนะคะ บางต้นก็ใหญ่สูงเมตรกว่า บางต้นเนี่ยค่ะ ก็ประมาณแค่ฟุตเดียว ขนาดปีกว่าแล้วเนาะ นี่อีกแบบหนึ่งเนาะ ยังบ่พ้นตะกร้าเลย แต่ว่าเขาก็แตกยอดอยู่ตลอด ก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาตินะ เราพยายามที่เอาแบบเนี้ย เอาฟางมาปิด เอาขี้งัวมาใส่ อาจจะเป็นพื้นฐานด้วยดิน ดินบ่ดีนำแหละ มันเป็นดินหลังบ้านที่แบบขุดดินจากสระนะคะ มาถมเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะค่ะ ก็มีทั้งต้นใหญ่ แล้วก็ต้นบ่ใหญ่ คละๆกันไป ก็คิดว่าก็ปลูกไว้หลังบ้านก็พอได้ น่าจะพอได้กินอยู่ดอกอีกจักปีหนึ่งเนาะ ต้นนี้ก็สูงอยู่ค่ะ แต่ว่าโดนเจาะเบิด โดนเจาะ แมงเจาะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันเนาะว่าต้นผักหวานประมาณปีกว่านี่ มันใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะ ปลูกไว้หลังบ้านได้กินบ่เนี่ยค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ก็คิดว่าพอมีหวังอยู่ค่ะ ปลูกไว้ประมาณ 34 ต้น 35 กอประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็ใหญ่อยู่ประมาณ 20 อยู่ ที่เหลือก็ติดอยู่ บ่ได้ตายเด้ค่ะ บ่ได้ตาย แต่ว่ามันบ่ใหญ่ก็คือเห็นล่ะค่ะ มันยังต้นประมาณแค่ฟุตเดียวอยู่ มีต้นที่สูงแบบเป็นเมตรกว่าน่ะ ก็ประมาณ 10 ต้น ต้นประมาณ 50 เซนนี่ก็อีกประมาณ 10 ต้นเนาะ ต้นประมาณฟุตหนึ่งก็ประมาณอีก 10 นะ ที่เหลือก็ห้าหกต้นก็แก่นๆ ก็ถือว่าน่าพอใจอยู่ค่ะ น่าพอใจอยู่ ปลูกไว้หลังบ้านเนาะ แล้วก็เป็นการปลูกครั้งแรกของเฮานำ ก็พยายามที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุดล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวมีหยังก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าปลูกรุ่นสองไว้อยู่ มันทันได้ใหญ่เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมา เอามาให้เบิ่งละกันเนาะ รุ่นสองว่าใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า